โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
เหมียว
ไม่อยากจะเชื่อ
อือหือเลย
อือหือ
อือหืออะไรครับ
ป้าย
ผมจันสวยใช่
อะไรหยิบมาให้พี่หน่อยครับ
ไม้แขวนมาเลยน้องน้องน้อง เปิดเสื้อยืดต้องมีไม้แขวนน้องจ๋า
โอ้โห
น้องจ๋าน้องคน
โอ้โห
อะไรอะ
ไม่รู้ ลายสวยเฉย
แฮร์รี่พอตเตอร์ มาแล้วจ้าเสื้อยืดแขนยาวรุ่นนี้ไปสองพันเก้า ป้ายนี้นานๆมาท
มีแยกมันต้อง
ี นานๆมาทีป้ายนี้นะจ๊ะ แขนต่อนะ เอออยู่นะแขนต่อ
เดี๋ยวฉันต่อแยกนะ
นี่แชมป์แชมป์แชมป์
ร้านอยู่แถวไหนคะ
กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะ แชมป์ อยู่กรุงเทพจ้ะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายเหลือง ใครหาเสื้อยืดแขนยาวนะจ๊ะมาเลยจ้ะ
ตามนั้นค่ะพี่
วันอาทิตย์เปิดไหมครับ
เปิดจ้ะ
ครับ
สวัสดีค่ะป้าแป้ง แป้งสวัสดีครับ
แป้งสวัสดีครับ
ยืดยาวป้าแป้งอันนี้ไปสองพันเก้า
ขายหมดยังป้าแป้ง
หมดละมั้งป้า
ป้าไปขายพรุ่งนี้บอลลูน ศุกร์เสาร์
ขายแล้วก็มาเติมต่อป้า
เออ
<laughs> ป้ายเนี้ยนานๆมาทีนะพี่ ปล่อยอยู่สองเก้า มีแขนต่ออยู่นะ ใครหา สองป้ายใครหารุ่นสองพันเก้าเล่นได้จ้ะ ใครรับตัวรีวิวเอาเลย แชมป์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  แชมป์แล้ว น้องแชมป์น้องแชมป์ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมให้พี่เลย แขนต่อรอๆเลยครับ เนี่ยพี่มีแขนต่ออยู่นะ เผื่อใครอยากได้แขนต่อ แขนต่อมันต้องลุ้นนะมันมีแล้วแล้วแต่ลูก แต่ถ้าลูกรีวิวก็เห็นเลย
ใช่ค่ะอันนั้นเอา
โอ้ หมอมีมีอะไรบ้างเตรียมไหมพี่เลย
เสื้อแขนยาวคาร์ดิแกน
หืม
มีครับ
อะไรนะ อะไรนะพี่เจ
เสื้อแขนยาวคาร์ดิแกน
มีเป็นคาร์ดิแกนบางนะ มีแบบบางนะคะ คาร์ดิแกนบาง มีอะไรบ้าง คาร์ดิแกนบาง ยู เอส นะ ไม่มีโปเกด้วย โปเกมอนโปเกมอน ขอโชว์แขนต่อก่อนแล้วกัน ไหนๆมันก็เป็นเซตแขนต่อมาแล้วอะ
ยังไม่หมดดิ
ไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่ามีเยอะ โอ้ โอ้แขนต่อเพียบเลย
มีเข็มต่อเข็มต่อ
อุ้ยใครชอบแขนต่อรับกระสอบนี้ก็ถูกใจเลยนะ
อ่ะ
แป้งก็แป้งหมดทุน
โอ้ยพรุ่ง
<laughs> เป็นไรพรุ่งนี้ก็ไปขายละ
พรุ่ง ใช่พรุ่งนี้วันรืนนี้ก็มาแล้ว
ขายสองวันก็ได้ละห้าหกเจ็ดหมื่น
ใช่จริงนะป้าทำมันเล่นไปนะ
อ่ะมารับของพี่หน่อย พี่หนูจะบอกว่าป้ายเนี้ยไซส์มันไม่ใหญ่มากนะ ไซส์มันไม่ใหญ่มาก
นี่ก็พอ
หมดแล้ว เซตต่อไปเลย ป้ายนี้นะคะ ไซส์ไม่ใหญ่มาก สองพันเก้า ยืดแขนยาว ใครเอาลูกนี้จัด พี่ดูน่ารักมากเลย การ์ตูนนะคะ เนี่ย แขนต่อแบบนี้ ไซส์ S M L X L นะ เนี่ย โอเค แขนต่อมีให้ลุ้นทุกลูกเลยจ้ะ ใครชอบตัวรีวิวเอาเลย ไซส์รวมนะคะ ผ้าโดยรวมสะอาดนะ นี่ ใครชอบงานแขนต่อจัดได้เลย กระสอบนี้ออกเยอะ กระสอบใหม่ก็ต้องไปลุ้นเอานะพี่ ถ้าแม้จะเป็นป้ายเดียวกันนะ เนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์นะ ตัวนี้ แขนต่อ อืม โอ้ my god <laughs> อย่า โอ้โห งานทีมคุณพี่ ทีมเบอร์ big logo เลย ออกแขนด้วยนะคะนี่ งานหัวผ้างานแบรนด์ก็มีให้ลุ้นกันนะทุกคน โอ้โห ดูดู เอาไปลุ้นกันได้ ออกมากออกน้อยต้องลุ้น แต่ว่ากระสอบเนี้ยไม่ต้องลุ้นพี่รับพี่ได้เลย ตัวรีวิวนะคะ ไป สองพันเก้าร้อย พอ โอ้ แขนต่อเยอะจังเลย มีสีพื้นด้วย น้องแว่นนะ ตัวนี้เป็นมัดย้อมนะคะ ป้ายเนี้ยไซส์จะไม่ได้ใหญ่มากนะ ไซส์จะรวมๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบ อุ้ย หัวผ้าคือขึ้นมาเต็มมาก น้องแรงค่ะ น้องแรงค่ะ นี่ หัวผ้าก็จะฉ่ำๆนิดนึง กระสอบนี้ใครรับรีบจ้ะ กระสอบรีวิวนะคะ
แบบนี้
พี่ดูดิ ใครเจอสกรีนสวย ใครเจอแบบสีสวยๆ คัดแยกได้นะคะ มัดย้อม ย้อมเดิมนะแบบนี้ แขนต่อ จะใส่อะไรไว้ไหมพี่หมด มากจริง เพราะว่านานๆมาทีด้วยป้ายนี้ ไม่ได้แบบว่ามาเยอะ ไม่ได้มาบ่อย อ่ะนับก่อนพี่เมฆ ตัวนี้น้องแชมป์นะคะ นี่ก็แชมป์ค่ะ อุ้ยเนี่ยใครรับนะคะ เอาเลย สวยนะ แค่พี่ซัก ถ้ามันซักรีดเรียบๆมันก็สวยนะพี่ อันนี้แบบแชมป์นะ โลโก้อยู่นี่
ฉันไม่ได้แขวนแขวนกันอยู่
โอ้โห เนี่ยงานสกรีนสวยๆก็ถือว่าเป็นหัวผ้านะ แขนต่อแบบนี้ด้วยนะคะคุณพี่ เอาไปคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยกันอีกทีนะ แต่ขายไงก็กำไรนะคะคุณพี่ลูกหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบเลยนะ ต้นทุนต่ำกำไรดีบางตัวสกรีนหน้าหลัง บางตัวสกรีนหลัง บางตัวเป็นสีพื้น คุณพี่งานเขาแบบขายได้ทั้งปี ตัวนี้สี่เจ็ดนะหล่อๆเลย ขายดีแน่นอนนะคะ ช่วงหนาวนี่ นี่ปลาปลาปลา โชว์ให้ดูทุกตัวคุณพี่ นี่งานฟอนต์นะคะ งานฟอนต์หล่อๆเลย งานพื้นก็ขายได้คุณพี่ งานพื้นก็ขายถูกหน่อย งานฟอนต์ก็ขายแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ งานสกรีนสวยๆก็ขายแพงขึ้นไปอีกนิดนึงคุณพี่ราคาเราตั้งเองได้อยู่แล้ว อู้เนี่ยสกู๊ปบี้ดูนะนี่ ของพวกนี้เราแบบอยู่ที่เรานะคะ โอ้ยังไม่หมดนะพี่ โอ้เต็มเลย นี่แขนต่อ โอ้แต่แขนต่อกระสอบนี้ออกเยอะนะ บอกก่อน กระสอบนี้แขนต่อเยอะ ใครชอบเอาเลย แต่กระสอบใหม่ก็ต้องไปดูนะ <laughs> อันนี้เรารีวิวเราก็ตามเนื้อผ้านะพี่ เรารีวิวเราเห็นของเราก็พูดได้นะ
ไม่เปิดเลย
พวกนี้กระสอบมือสองมันก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะ ใครจะรับก็รับได้เลย อู้งานดีนะคุณพี่ โอ้โหหล่อๆเลย นี่ ผ้านี่แบบไม่ได้หนามากนะ ผ้าใส่ได้ตลอดนะคะ นี่หล่อๆเลยอ่ะ
เลฟู
โอ้ อุ้ย นี่ใช้ไม้แขวนหมดร้านเลยนะนี่ รีวิวกระสอบนี้ เอามา แชมป์
อืม
แชมป์มาอีกตัวหนึ่งค่ะ แชมป์นี่มันจะมีสกรีนแบบที่แขนอย่างนี้นะ หล่อๆเลย เนี่ย เท่อะ น้องๆวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ วัยผู้ใหญ่นี่ใส่ทำไร่ทำสวนก็ได้มันเป็นแขนยาวเนาะ ใส่ได้หลายโอกาสนะคะ โอ้โห ตัวนี้หล่อนะ สกรีนออกแขนแบบนี้นะคะ หล่อๆเลยสีดำ ตัวนี้ โอ้โห นี่ สายตกปลานะคะ ปลาใหญ่อย่างนี้เลย นะ โอ้ชุบอ่ะ เออวางเลย เดี๋ยวโชว์ทุกตัวเหมือนเดิมพี่กระสอบหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบเลย ใครรับได้ทุกตัว
อืม
ใครจะสั่งอะไรรีบสั่งเลยนะคะ ส่งวันนี้นะ ใครรับรีวิวสั่งเลย
อย่าพูดว่าปล่อยพูด รองเท้าก็มี
ลุง
ไอ้จ๋า
โทรไปตั้งแต่กี่โมงนะ
เอองงอยู่
บอกแล้ว
ว่ารอบที่เท่าไหร่
ทำไมไม่บอกบอกแล้ววันนี้บอก
โทรไปตั้งแต่เที่ยง
ทำไมลุงคนเยอะหรอ
คิวเยอะคิวแน่น
ทำไมวันนี้คิวเยอะอ่ะ
เราไม่ได้บอกว่าคิวแน่น เราบอกว่าเดี๋ยวรออีกคิวนึง เรานี่นะ นะ ไอ้ที่ ร้อย ร้อยร้อยสามร้อยสามเก้าห้าสิบเซน อืม
ข้าวคิวคอย
ฮัลโหล หน้าตา น่ารัก
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะพี่สวยๆ
โอ้ น้องบ่าวเข้าสุด อะไร นี่ เยอะ โอ้จ้า
ใครใช้เยอะทักได้เลยนะ
จุ๊บจุ๊บ
ลูกสามสิบลูก
อย่ารีบนะ ผมมีคิวอยู่ ผมไม่เยอะเท่าไหร่
หรือว่าต้องมาเปิดแข่งกับลุงแล้วคะ
เมื่อกี้บอกขนาดบอกว่ารีบนะ คืออะไร โทรตั้งแต่เที่ยง อธิบายว่าครึ่ง จริงบอกเลยจริง ลูกค้าตัวมา กี่โมงได้ไม่เกินบ่ายสองนะโอเคไม่เกินบ่ายสองได้ไม่เป็นไร ได้ไปบ่ายโมง
ไม่เกินหรอ
มันไม่ไปประมาณบ่ายโมง
เกินไป เดี๋ยวไปเที่ยว
จริง
ประมาณบ่ายโมงครึ่งอ่ะ
เรื่องเยอะจริงคนเนี้ย
โอ้โหแล้วข้าวอยู่แล้วนี่
ขนาดสามคนนะผมทำร้านส้มตำนะตอนอาหารตาม
เนี่ยพี่สีพื้นก็มีนะ อย่างสมมุติว่าพี่เอาไปพี่คัดแยกก่อนสีพื้นพี่อาจจะขายตัวละเอ่อ
อ่าหกหก แก้ว ร้อยยี่สิบ
สามเก้าก็ได้นะคะ
แต่ยำวุ้นเส้นยำอะไร
ยี่สิบเก้าสามเก้าอย่างเงี้ยสีพื้นตัวนี้
ยำวุ้นเส้นรวม
เดี๋ยวกดดิ
มีสกรีนสวยหน่อยก็อาจจะห้าเก้านะคะส่วนตัวแบรนด์หรือตัว
ร้อยเดียว
เปิดข้างในอ่ะ
แขนต่อข้างบน ก็ขายแพงขึ้นไปอีกเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า
ยำมันไม่ดี
ร้อยบวกนะคะพี่ตาม
โอ้
step นะเพราะว่าต้นทุนมันตัวละแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นพี่ขายยังไงก็กำไรนะ
เป็นยาอมแล้วขึ้นคอ
ไซส์รุ่นนี้ไม่ได้ over นะไซส์ S M L X L นะคะไซส์ดีนะ
อากาศเปลี่ยนหนาวเป็นไข้
ยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยคุณพี่ลงทุน สองพันเก้าร้อย ได้เสื้อหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบนะจ๊ะ
ว่าปีกาไม่เลย เป็น
แขนต่อก็แขวนแขนต่อแขวนราวหนึ่งไปเลยถ้าใครลงตลาดนะ
เจ็บปีนี้
ถ้าใครไลฟ์สดก็แยกได้เลยคุณพี่
เพื่อหน้าหนาวน่าจะขายดี ปีนี้ถ้าจะหนาว
แขนต่อก็มีกำไร
ของหนุนลมหนาวด้วย
เนี่ยบางตัวสกรีนแบบนี้สกรีนแขนสกรีนหลังนะคะ ก็ขายแพงหน่อยเนาะ
ใครไม่มีคู่ก็หาคู่ไว้นะหนาวแน่ปีนี้ ใครไม่มีผัวก็หาผัว
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่เอาจริงผู้หญิงก็ใส่ได้นะ
นะ
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะคะ
ไม่เป็นผมไม่เหมือนกัน
ใครใช้เยอะ
ไม่เป็นไรครับ
ลดได้นะ
ครับผม
ห้าลูกสิบลูกลดได้นะคะ
เอาอะไรอ่ะ
แขนต่ออีกแล้ว
สิบบาทไง ถ้าตัวสิบบาทโอเค
เนี่ยแขนต่อยังมีอยู่เลย เนี่ยสกรีนอย่างเงี้ยพี่อาจจะสี่เก้าห้าเก้า
โอ้ยจริงสวย
อืมสกรีนหลัง สีพื้นก็อาจจะยี่สิบเก้าก็ได้คุณพี่ ต้นทุนตัวละสิบกว่าบาทเองนะคะนี่ บางตัวเป็นสกรีนอย่างเงี้ยวินเทจนะคะ หน้าหลังแขนอะไรเงี้ยก็ไปคัดอีกทีนะ ฟอนต์สกรีนฟอนต์ก็อาจจะสี่เก้า ห้าสิบบาทอะไรก็ว่ากันไปพี่ แขนต่อ อย่าไปซีเรียสต้นทุนสิบตัวละสิบกว่าบาทนะคะ
อืม
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะ สองพันเก้าร้อย ลูกหนึ่งสี่สิบห้ากิโลเด้อ ถ้าเอาพี่เอาไปซักนะพี่มันจะใหม่ขึ้นอีกนะ ซักอบ ไม่ต้องรีดก็ได้ โอ้โหดูดิ ซักอบก็พอ มันเรียบแล้ว ไม่เปิดก็ไม่ได้พี่มันร้อน เนี่ยมัดย้อมสวยๆ โชว์ให้ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ พี่จะได้ดูว่าเออกระสอบหนึ่งพี่ยกไปอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ ฮาโลวีน ฮาโลวีน รึบ อืม นี่เลยจะ หนึ่งกระสอบ หัวผ้าตัวนี้เลยนะคะ ถ้าใครรับ หรือใครอยากรับลูกใหม่ไปเปิดลุ้นเองก็ได้นะคะ แคปมาได้เลย ป้ายเหลืองนะคะ โปรให้ สองพันเก้าร้อย นะคะ